แปมอยากให้ผมไป หรืออยากให้ผมอยู่ที่นี่ กับแปม
นิวยอร์ก อเมริกา ช่างเป็นที่ที่ไกลเกินกว่าที่ฉันจะคิดฝันไว้ ถ้าหากเขาต้องกลับไปจริงๆ ถึงเทคโนโลยีจะช่วยให้พบหน้ากันได้ แต่เทคโนโลยีก็ให้ไออุ่นจากการสัมผัส การกอด การจูบไม่ได้หรอก เขาคงอยากกลับไป เพราะที่นี่ไม่มีอะไรให้ต้องทำแล้ว
ทุกวันขึ้นปีใหม่ ฉันจะต้องอยู่กับตายายตลอด จนปีที่ผ่านมา ฉันแอบดีใจนะ ที่ปีนี้ฉันจะได้อยู่ฉลองปีใหม่กับคุณ กับคนที่ฉันรัก แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น แต่ฉันก็ยังต้องฉลองปีใหม่กับตายาย ฉันคิดว่าฉันต้องเศร้ามากๆแน่ๆ แต่ปรากฏว่า ฉันก็ผ่านมันมาได้โดยไม่รู้สึกแย่อะไรเฉยเลย ถึงไม่มีคุณ ฉันก็ยังมีตากับยายที่รักฉันอยู่ดี ฉันแอบคิดนะว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าฉันตัดใจจากคุณได้แล้วใช่ไหม หรือว่าเพราะอะไรกันแน่ มันรู้ตัวอีกทีฉันก็ผ่านมันมาได้แล้ว ฉันนี่ก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เหมือนกันนะ แต่พอคุณกลับมา กลับมาอยู่ตรงหน้าฉันเนี่ย ถึงฉันอยากจะโกรธคุณแค่ไหน พอฟังคำอธิบายของคุณฉันก็โกรธคุณไม่ลงอยู่ดี แต่วันเนี้ย คุณดันมาบอกว่าคุณจะจากฉันไปอีกแล้วอะนี่มันอะไรของคุณวะ มามาหายหายคุณเป็นบ้าเหรอ ฉันไม่ยอมให้คุณหนีฉันไปไหนอีกแล้ว คุณอยู่ที่นี่เถอะนะ อย่าไปไหนอีกเลย ฉันเหนื่อยแล้ว
ไม่น่าเจอเธอ เธอย้อนไปในวันนั้น จะไม่มองตาเธอ ให้หัวใจต้องไว้วัน คงดีกว่านี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่เคยรู้จักกัน
ผมไม่เคยรักใครแบบแปม แต่ผมกลัวว่าจะทำให้แปมไม่มีความสุข กลัวว่าจะทำให้แปมร้องไห้อีก ผมคิดไปเองว่าถ้าจบตั้งแต่ตอนนี้ แปมก็คงเสียใจไม่นาน ขอโทษ ผมดูถูกความรู้สึกแปม ผมผิดเอง
ไม่นีโน่ คุณอย่าคิดแบบนี้สิ
แล้วก็ขอโทษอีกเรื่องนะ ที่วันนั้นโกหกแปม บอกว่าจะเป็นกอดสุดท้าย
อืม งั้นคุณก็อยู่กอดฉันไปตลอดเลยนะ
ฉันคิดว่าฉันจะเดินไปข้างหน้าได้แล้ว แต่จริงๆแล้ว ฉันยืนอยู่ที่เดิมรอเขาต่างหาก
For eternity.
วันนี้ วันที่สองมกราคม ไม่ใช่วันปีใหม่แล้ว ไม่ใช่วันพิเศษอะไร จริงๆก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ฉันเองก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา แต่ความรู้สึกของฉันในวันนี้ มันช่างเป็นวันที่แสนพิเศษเหลือเกิน เมื่อคนที่ฉันรัก คนที่แสนพิเศษของฉัน ได้กลับมาอยู่ตรงหน้าฉันอีกครั้ง เขาก็เช่นกัน เพียงแต่เขาไม่เคยมองว่าฉันเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเลย ฉันคือคนพิเศษของเขาเสมอ
ไม่น่าเจอเธอ เธอย้อนไปในวันนั้น จะไม่มองตาเธอ ให้หัวใจต้องไว้วัน
ปัญหาความไม่เข้าใจที่เกิดจากเราต่างห่วงความรู้สึกของกันและกันมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง ก็จบลงด้วยความเข้าใจในที่สุด
เพราะการลืมเธอมันยากไป